สวัสดีครับผมอีสานบ้านหนองบัวสิมครับ ว่าสิบ่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เอาจักหน่อยครับ สำหรับตอกกลมขึ้นคอมันเด้อครับเด้อ เทื่อเพิ่น อ่า ถามมานี่ครับ ก็คือเรามันกลมครับน้อยๆครับ อ่า น้อยประมาณจักริ้วตุ้มปลากดนะครับ คันบ่อนะก็เอ่อ น้อยก็ไม่จิ้มแขวเฮาอีกครับนี่ครับ หรือประมาณไม่จิ้มแขวนะครับนี่ครับ เด้อครับเด้อเรากลมๆจังซี่แหละประมาณนี้ ก็คือ ความยาวก็คือเอาคล้ายๆกับตอกสานนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮามาเหลาน้อยๆกลมๆครับ เอาไปว่า ประมาณไม้จิ้มฟันเฮานี่ครับน้อยกว่าจักน้อยหรือประมาณเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับตอก ปลายตั้งเฮาอ่อนแข็ง ก็ เฮาลองไปสานเบิ่งถ้ามันแข็งเฮาก็ ค่อยมาเหลาออกใหม่ก็ได้ครับก็เหลาไว้ ซึ่ง คอมันก็สิใส่อยู่ประมาณจักสิบห้าเซนครับ โดยประมาณนี้ครับเพราะว่ามันใส่ ใส่ชุดละสามเซนนะครับเด้อ สำหรับการสานคอ เอาน้อยๆครับกลมๆนะครับ ก็คือ เฮากะ เอาไม้ที่เฮาเอามาจักตอกสานนี่แหละครับ เหลาครับ ตอกสานเส้นหนึ่งนี่ ถ้าเส้นหนึ่งนี่มันสิเพราะว่ามันสิได้ตอกอะไรอยู่สามเส้นครับ หรือสี่เส้น เพราะว่า ถ้าผู้ใดจักเก่งๆก็สิได้สี่เส้นนะครับเพราะว่านะครับ ถ้าเส้นหนึ่งนะครับของผมเส้นหนึ่งตอกสาน ความกว้างครับ นะครับ แต่บ่บางถึงขนาดตอกสานนะครับเด้อจักแบ่งครึ่งแล้วทีนี้เขาก็ มาจักเป็นสี่เส้นหรือสามเส้นครับกันไว้เพื่อจักเสียวชักเงี้ย สี่เส้นก็ได้ครับ น้อยๆกลมๆครับ เดี๋ยวจะผมสิเล่าให้เบิ่งจักเส้นนะครับ ความยาวก็แล้วแต่เฮาครับ จักหน่อยให้มันได้จัก เจ็ดป้องแปดป้อง ซื้อง่ายๆก็ เอาจากตอกไม้ที่มาจักตอกสานนี่แหละครับ เหลือไว้กาว่าประมาณให้มันได้จัก สิบห้าเซนสิบห้าเซนถ้าเป็นตอกสานที่เฮาพาไว้มันก็สิ อ่ ประมาณสามหรือสี่เซนนะครับ ที่ยังไม่แบ่งครึ่งนะครับเด้อที่มาพาตอกสานที่มาพาทีแรกนะครับ มันจะ สามสี่เซน ผมก็บ่ฮู้สิแนะนำจังไดนะครับเอาไปว่าให้มันพอแหละครับมันใส่อยู่ประมาณสิบห้าเซน บวกลบบ่เกินนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบใส่อย่างให้เบิ่งครับเอาว่า อ่าประมาณไม้จิ้มฟันเฮาหรือหน่อยกว่าจักหน่อยครับเพราะ ไม้จิ้มฟันผมว่ามันก็ จะใหญ่กว่าจักหน่อยครับ นี่ครับ อืม ประมาณก้านมะพร้าวเอาเอาจังซี่ครับประมาณก้านมะพร้าว ใหญ่สุดบ่เกินก้านมะพร้าวแล้วครับประมาณนี้ครับ เข้าใจนะครับเนาะก้านมะพร้าวที่เรามาซอยใบเอาครับประมาณนี้ครับเด้อ นะครับ สำหรับ ตอกกลม เวลาเอาคอนะครับ เราเตรียมไว้ประมาณจักสิบห้าเซนครับเพราะว่ามันสิใส่อยู่ประมาณจักห้าชุดชุดละสามเซน ถ้าบ่พอเราก็จังมาเหลาเพิ่มครับ โอเคเนาะครับเนาะ ก็คือเก่าครับ ถ้าบ่เข้าใจก็สอบถามมาใต้คลิปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เดี๋ยวเก็บไว้สานตุ้มกบด้วยครับเด้ออันนี้ เพราะว่าตุ้มปลากดผมแล้วแล้วครับ รอชมนะครับเด้อ สำหรับ เอฟ ซี ที่รอการสานของ ของลอยนะครับเด้อ ติดตามชมไปเรื่อยๆรับรองว่า ได้เบิ่งแน่นอน เพราะว่าผมเตรียมไม้ไว้แล้วครับ ตอนนี้เอา เอา เขาเอื้อนไว้ยังก่อน ขอเฮ็ด แนวที่มันมีไม้ที่ผมจักไว้ก่อนครับตุ้ม ตุ้มก็และตุ้มกบผมมีไม้จักไว้เรียบร้อยแล้วครับ